อ่าพูดถึงวัคซีนเนี่ยเรามีผลการศึกษาระดับภูมิต้านทาน
ค่ะ
และประสิทธิภาพของวัคซีนสูตรต่างๆนะครับในการป้องกันโควิด
อาอยากรู้เลย ค่ะ
ซึ่งผลการศึกษาเนี่ยได้มาจากการทดลองวิจัยอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็ผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่ได้รับการยอมรับนะครับนี่
อืม
เอ แซด นี่คือแอสตรานะ
แอสตราเซเนกา
อ่า ถ้าเป็นแอสตราหนึ่งเข็มเนี่ยป้องกันได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้าแอสตราสองเข็มเนี่ยป้องกันได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าเป็นสูตรไขว้นะครับซิโนแวคเข็มหนึ่ง แอสตราเข็มสองเนี่ยป้องกันได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้อันนี้สูงเลย
และถ้าเป็นสูตรแบบเราเนี่ยก็คือซิโนแวคเข็มหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อ่าซิโนแวคเข็มสอง
ค่ะ
และแอสตราเข็มสามเนี่ยอันเนี้ยป้องกันได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่สูงเลยทีเดียว
นะครับแล้วก็จะมีสูตรไขว้อย่างอื่นอีกอย่างตอนเนี้ยที่ประเทศไทยเราใช้ก็คือเข็มหนึ่งเป็นแอสตรา
ค่ะ
เข็มสองเป็นไฟเซอร์
อื
อันนี้ก็ประสิทธิภาพสูงเช่นเดียวกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสูตรไขว้อื่นๆนอกเหนือจากนี้เนี่ยเราต้องรอให้มีคนฉีดจำนวนมากเสียก่อนและถึงจะนำข้อมูลเนี่ยมาหาค่าเฉลี่ยมาศึกษาวิจัยได้ชัดเจน
ม ค่ะ ใช่ อืม
คือบางคนถามว่าทำไมมีเฉพาะตรงนี้
ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือคนไทยจำนวนมากฉีดไปแล้วก็เลยได้ค่าเฉลี่ยค่ากลางที่ชัดเจนแต่ว่าสูตรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยอาจจะคนฉีดยังไม่ได้ครบตามเกณฑ์มาตรฐานโลก
อืม ต้องรอต้องรอก่อน
อ่าต้องรอถ้าได้ครบแล้วเนี่ยเขาถึงจะมาหาค่าเฉลี่ยการติดเชื้อการป่วยหนักได้
ผลวิจัย อืม ค่ะ
นะ
ซึ่งตรงนั้นเราก็จะได้ในเรื่องของความมั่นใจด้วยนะว่าถ้าเกิดเราฉีดสูตรนี้แล้วเนี่ย
อืม
โอ้โห ประสิทธิภาพในการป้องกันจะเป็นยังไง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือถึงแม้ว่าคุณจะได้รับวัคซีนนะ การป้องกันมาตรการต่างๆ ใส่แมส ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างก็ยังต้องสำคัญอยู่นะ
สำคัญที่สุดนะครับอันนี้คือวัคซีนที่ดีที่สุด
อืม